เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม และเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่เจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมาตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการมาทำบุญในครั้งนี้ ถือเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ระลึกถึงคุณงามความดีของบุพการีผู้มีพระคุณ ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย และบุคคลอันเป็นที่รักที่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว โดยการทำบุญอุทิศไปให้ เพื่อให้เขาเหล่านั้นมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ นอกจากนี้ทางศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ยังได้จัดพิธีปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานครั้งที่สี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งการปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนั้น ถือว่ามีอานิสงส์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นผู้ต่อชีวิต ย่อมได้ชีวิตที่ยืนยาว ปลอดภัย มีความสุข และตราบใดที่ยังไม่สิ้นอายุขัย บุคคลนั้นจะไม่มีกรรมใดๆ มาตัดรอนได้ และการช่วยให้สัตว์มีชีวิตที่อิสระเสรี ก็จะมีอิสระเสรีในการเข้าถึงธรรม ไม่มีสิ่งใดหรือกรรมใด ซึ่งการเข้าถึงพระธรรมกาย และการเข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นดินแดนแห่งความสุขที่เสรีอย่างแท้จริงได้โดยง่ายค่ะ